ต่อนะครับ มาเล่น Minecraft กันนะ เดินไปไกล สุดนี้แม่งโคตรน่าเบื่อ ออกก่อนนะ สร้างเซิร์ฟใหม่ กดเข้าเซิร์ฟ นี่นะครับ เซิร์ฟใหม่ผมนะ เราจะมาโกงของกันนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะโกงได้ไม่รู้มั้ง มี diamond แค่นี้ครับ กดเข้าไปครับ เดี๋ยวผมขอไปแล้วพักออกกันนะ diamond ออกไปครับ มันเยอะเกินไม่ดีครับ เนี่ยผมเหลือแค่นี้ ลองดูกันนะ บางครั้งมันก็ไม่ได้มันช็อตนะ อย่างนี้นะครับ เราก็วิ่งไปที่ต้นไม้ ใกล้ๆกล่องคราฟนะ วิ่งไปแล้ว นี่ครับเราก็ออกครับ เราก็ลบความจำมานะครับ ลบไป เราเข้ามาคราฟใหม่นะครับ มาดูกันนะครับ ไม่ได้ก็ขอไปแล้ว มันขี้ช็อตนะไมครับของผม ช็อตดีมากนะครับ โอ้ช็อตอีกแล้ว ไอเวนเอ้ย ขออภัยนะครับ เราก็ไม่ต้อง ทวงอะไรนะมันของเยอะมันเลยไม่ได้นะ แต่ว่าเซิร์ฟ นี่ครับเซิร์ฟที่ผมชอบครับ เฮ้ยไม่ใช่ นี่นะ